แบบทำมุมกล้อง ทีเอ่อ mouse cam นานนะแชทโอเค มามามา เข้ากันเลยดีกว่า ไป นี่ทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวฉันเอาเมาส์หลบก่อนเอาเมาส์หลบ เอาเมาส์หลบ นี่กล่องมาอย่างนี้เลย MelGeek แบรนด์ แบรนด์แบรนด์พึ่งน้อย แบรนด์พึ่งน้อย <laughs> แบบนะแล้วฉันเอาเมาส์ไปนู่นแล้วฉันจะคีย์ขึ้นเองยังไงวะ เราไปไหนเนี่ย เขาบอกว่าให้ตั้งในเครื่อง Full เอช ดี ด้วยตั้งแล้ว โอเค มา จริงๆก็คือแกะมาหน่อยเลยนะ ฉันขยับไมค์แป๊บนึง ขอขยับไมค์สักครู่ นี่ ข้างใน เป็น MelGeek แปดสิบสี่ Pro นะแชท เป็น MelGeek แปดสิบสี่ Pro สี Water สี Water คือ คือสีฟ้า ในกล่องก็จะมีเป็นตัวกล่องคีย์บอร์ด มีกล่องคีย์บอร์ดมา แล้วก็ อีกสองชิ้น เป็น ตัวดึง keycap ปะ แล้วก็ตัวดึงสวิตช์ แล้วก็เป็นที่แต่งด้านข้างเป็นเป็นเลโก้ มันคือเลโก้ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่ไหม แล้วกล่องก็มีแค่นี้ กล่องมีแค่นี้เลย แบบ เท่าที่เห็น เดี๋ยวปิดสตูดิโอหมดนี่ก่อน โอเค ก็จะมีอันนี้ เป็นเอาไว้ mod ด้านข้าง เป็นแบบเหมือนเลโก้ แล้วก็จะเป็นที่ดึง keycap เดี๋ยวเอาลงมานี่ก่อน คือต้องบอกว่า setup อันนี้ setup แบบซิ่งๆอะนะ คือมันค่อนข้าง จัดการตัวยืนที่ลำบากหน่อย เพราะว่าเพราะว่าไมค์อ่ะมันบังเว้ย <laughs> ขาไมค์มันบัง เมื่อกี้ถึงไหน คือมันจะมีให้ พี หกสิบสี่ Pro กับ แปดสิบสี่ แต่ว่าฉันเลือกเป็น แปดสิบสี่ มา เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือฉันต้องการ F-Row มาใช้ทำงาน ซึ่งตัว ตัวที่ฉันใช้อยู่ตอนเนี้ยมันเป็น Layout หกสิบห้า ปะ ของ ตัวนี้ตัวของ Warmia Warmia เอ็ม หกสิบแปด เอช อี ที่ฉันเคยรีวิวลงไปในบล็อก ในบล็อกแฟนเพจ Facebook ซึ่งปัญหามันเยอะมาก อย่างเช่นตัว Type C ตรงนี้ ที่น่าจะเป็นที่เรื่อง คิว ซี Build Quality มันหลุด นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ถ้าแบบว่า ไม่ขยับไปโดนสาย ยู เอส บี มันนะ อืม นั่นแหละ เพราะว่าสายไม่งั้นไม่งั้นตัวคีย์บอร์ดมันจะหลุดแล้วมันจะเออ ก็เลยแบบกำหมัดมากตอนที่เพิ่งได้มา แล้วก็แบบเขาก็ส่งสายมาให้ใหม่แหละ แต่ว่าปัญหาน่าอยู่ตรงตัว Type C มากกว่าไม่ใช่สาย โอเค มา เอ่อ มีแบบว่าแกะซีลง่ายๆ โดยที่ฉันไม่ต้องใช้คัตเตอร์ไหม นี่เปิด เปิดขึ้นมาก็จะ อันนี้จะเป็นคู่มือปะไม่ อุ้ยเป็น วี ไอ พี นี่ backer วี ไอ พี นะสำหรับมันมีมันมีมันมีอะไรที่มันเป็นอะไรส่วนตัววะ ไม่มีนะ โอเค เราเป็น backer แล้วก็เลยมีอันนี้เป็น วี ไอ พี มาให้ ถ้า คือฉันไม่มั่นใจว่าถ้าเราสั่งจากร้านตัวแทนจำหน่ายเงี้ยที่นำเข้ามาอย่างอย่างร้าน Keypro ก็จะมีอันนี้มาด้วยหรือเปล่า แต่มันก็สวยดีนะ อืม นั่นแหละ ต่อไปก็เป็นส่วนของตัว ตัวคีย์บอร์ด อุ้ย รู้เรื่องเลยถ้าแบบหยิบขึ้นมาแล้ว แล้วฉันทำทำหล่นหลุดมืออะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ด เฮ้ย สวยนะ สวยนะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็พลาสติกหุ้มมาไว้ให้ เราไม่ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ฟังคีย์บอร์ดตรงนี้นะ หนักเหมือนกันนะ หนัก สัมผัสได้เลยว่าหนัก หนักแบบหนัก แล้วก็ในกล่องก็น่าจะ อันนี้ก็เป็น มี มี quick guide quick guide แล้ววิติ๊กเกอร์น่ารัก แชท ติ๊กเกอร์น่ารัก โฟกัสปะโฟกัสไหมลูก โฟกัสไหมไม่ไม่โฟกัสไม่เป็นไร ถ้าจะเห็นอยู่นี่สติกเกอร์ เออน้องพึ่ง น้องพึ่ง MelGeek ที่ฉันแบบจุ่มหน้ากล้องนะไม่โฟกัสเลยโอเค น่ารักดี แล้วก็ quick guide ซอฟต์แวร์เหมือนเขาจะเป็น on web software นะ ก็ก็ดี ฉันไม่ค่อยชอบแบบว่าโหลดพวกซอฟต์แวร์อะไรมาลงเท่าไหร่ อ่าแล้วก็จะมีที่ดึง keycap แล้วก็ keycap เอามาเปลี่ยนให้เป็นสีมั้ง แล้วก็ในส่วนของสายนั่นเอง ในส่วนของสาย อ่า น่าจะหมดละ ในกล่อง ไม่มีละ โอเคคือฉันกำลังคิดว่า ฉันจะลอกพลาสติกตรงตรงแผงไฟข้างหลังมันน่าจะยังไม่ลอกแล้วกันนะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เพื่อความสวยงาม ไม่เพื่อความคงอยู่แบบความสวยงามอันดั้งเดิมของมัน ยังไม่อยากให้มันเลอะอะแล้วฉันก็ไม่น่าใช้แบบเปิดไฟด้วย อันนี้ก็ quick guide แต่เป็นจีนล้วนปะเนี่ย เอาเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวโอเค ใช้ได้ใช้ได้ เขาให้ไปเซตในในตัวเว็บไซต์อ่าโอเค นี่ก็เป็นสายใช่ว่าสายหน้าต้องสายหน้าต้องใช้ของทาง MelGeek เอง เพราะว่าตัวตัวคีย์บอร์ดอะมันเป็น มันเป็นอะไรนะ แปด เค polling rate ก็เลยคิดว่าน่าต้องใช้สายของเขาเองหรือเปล่า อาจจะเกี่ยว ไม่งั้น อาจจะไม่นี่แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น spare ป่ะ ไม่ก็เป็นว่าไซส์เผื่อแบบเปลี่ยน keycap อื่น เพราะว่ามันเป็นแบบ อ๋อไม่ใช้ มันเป็น keycap สำหรับคนเอาไปใช้กับ Mac จะได้แบบเปลี่ยนจาก System เป็นเปลี่ยน Control อะไรเนี่ยเป็น Command อะไรพวกนั้น โอเค ก็ไม่น่าใช้โยนโยนใส่เข้าไปในกล่อง มาเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกัน นี่อันนี้เป็นสี water นะ เหมือนตัวตัว Pro Mate หกสี่ Mate หกแปด แปดสี่ Pro จะมีสามสีด้วยกัน ก็คือจะมีสีขาว สีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินก็คือสี water แต่ว่าถ้าในร้านไทยตอนเนี้ยมันจะมี มันจะมีสีขาวที่เป็นแผงม่วงอะที่เป็นตัวเหมือนตัวหกตัวหกแปดธรรมดา ที่น่าจะมีของแล้วก็ไปสามารถไปซื้อกันได้นะ อ๋อมีก็มีสีนึงมีสีนึงเป็นสีสีเหมือนสีดินอะสีแบบทองทองน้ำตาลเออใช่ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ช่วง connector เอ้ยตอนแรกฉันนึกว่าบอร์ดมันจะแบบว่าเป็นสีขาวนะ มันไม่ใช่ขาวนะ มันจะเป็นแบบว่ามันสีแบบสีฟ้าอ่อนๆอะสีเออสีฟ้าอ่อนๆ แล้วข้างๆก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นพลาสติกปะพลาสติกผสมอลูปะอืมแต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักแน่นใช้ได้นะเฮ้ย sound test ปะเฮ้ยฉันว่าเสียงเสียงโอเคนะ เสียงเสียงแบบว่า โอเคอยู่ฉันว่าแชทน่าจะชอบ อ่ะเปิดไฟกลับมา อันนี้เป็นส่วนหน้าหน้าต่างของซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็น on web software นั่นเอง refresh สิ refreshing เป็นเป็นครบ นี่ device บวกเจอ มันจะขึ้นนะว่ามี นี่ไงมาละ Mate แปดสิบสี่ Pro ที่เราเสียเข้าไปตอนนี้ มันมีไฟนี่ อันนี้ก็สวยนะ เอาหัวชั้นบัง หัวชั้นบัง หัวชั้นบัง โอเค ย้าย อ่ะไว้ตรงนี้ <laughs> ย้าย ย้ายกล้อง ใช่ จะย้ายตัวเองทำไม โอเค มันดูส่วนซอฟต์แวร์ดีกว่า นี่ก็จะมีตั้ง คือฉัน โอเค หลักการทุกครั้งก่อนได้คีย์บอร์ดมาใหม่ หรืออุปกรณ์ gaming มาใหม่ ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม แต่คือปกติฉันจะเข้าไป setting แล้วก็ไป factory reset ก่อนหนึ่งที แล้วก็ค่อยกลับเข้าไป แล้วก็ไปดูว่ามีเฟิร์มแวร์อัปเดตอะไรไหม version check have ปึ๊บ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 โอเค เดี๋ยวเราอัปเดตเฟิร์มแวร์กันสักครู่หนึ่งเฮ้ยไฟสีแดงด้วยน่าจะบอกว่าแบบว่าอย่า เอ็งอย่าเอาคีย์บอร์ดออกถอดสายคีย์บอร์ดออกมานะอะไรงั้น เมื่อกี้อันนี้อันนี้คือไมค์ฉันมันบัง เรียบร้อยอัปเดตเฟิร์มแวร์ เสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู อันนี้ก็ตั้ง basic ตั้งปุ่มตั้งอะไรใช่ไหมมี rapid profile ด้วย แล้วก็ e-sport profile อันนี้คือแบบว่าเรียนรู้ไปด้วยกันแชทฉันก็ไม่รู้กันว่าทำอะไรบ้าง แต่เขาก็มีคู่มือ Quick Guide มาให้นะ แบบ Quick Guide อ๋อโอเค คือเราสามารถใช้ฟังก์ชันฟังก์ชัน key ในการที่จะทำนู่นนี่นั่นได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้าตัวเว็บตัวซอฟต์แวร์ของเขา ซึ่งก็ถือว่าดีครับ ชอบ แต่ฉันว่าหลายคนอาจจะขัดใจกับตัวนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบสายที่แบบ เดี๋ยวนี้มันต้องมีนะ มี knob มี knob ตรงเนี้ย เอาไว้แบบเพิ่มเสียงเร่งเสียงอะไรเงี้ยไว้ playback แต่ว่าเราก็สามารถมาเซตในนี้ได้นะ แบบว่า play pause เอ้ยแต่นี้ก็เป็น play pause อยู่แล้วนี่ อันเนี้ย page up page down อาจจะใครอาจจะไปตั้งเป็นเพิ่มเสียงเบาเสียงก็ได้เพราะว่าฉันปกติ page up page down บางทีไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะใช้เพิ่มเสียงลดเสียงแทน เสียงลดเสียงเพิ่มเสียงไม่มันกลายเป็นเสียงได้ เฮ้ยมีตั้งเมาส์ได้ นึกถึงคีย์บอร์ด Ducky มาก่อนเลย แบบว่าใช้ฟังก์ชันขยับเมาส์ด้วยคีย์บอร์ด เปิดไฟปิดไฟ super key อันนี้โอเค อันนี้ก็ setting คร่าวๆปะ second layer อุ้ย มี layer สองด้วยเหรอ แบบว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบว่าตั้ง ตั้งแบบพวกปุ่มพิเศษอะไรงั้นปะโอเค อันนี้คืออะไรอะมีเสียงด้วย แต่ฉันขอปิดเสียงก่อนนะเพราะเดี๋ยวมัน อ่าโอเค อันนี้ก็น่าจะเช็คปะโอเค ก็ โอเค เป็น โอเค เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอไล่เช็คทุกปุ่มก่อนว่า มีภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ซอฟต์แวร์ เว็บซอฟต์แวร์ถือว่าดี มา ต่อไปเรามาดูในส่วนของ Lighting กันดีกว่า อ่ะ เรามาดู Backlight ไม่ Block Light ใช่ เอ้ย เมื่อกี้เสียงมัน clipping ปะมีเจ็ดโหมดด้วยกัน โหมดศูนย์น่าจะเป็นปิด น่าจะเป็นปิด โอเค เดี๋ยวฉันขยายอันนี้ น่าจะได้เห็นกันชัดๆ โอเค อันนี้คือโหมดศูนย์นะเป็นเป็นปิดไฟตัวตัวตรงตัวตรง keycap โหมดหนึ่งก็เป็น static โหมดสองเป็นอะไร โหมดสองเป็นไรอะ ดูไม่ออกเหมือนกัน เหมือนแบบว่าสีค่อยๆเปลี่ยนปะ อืม เหมือนสีค่อยๆเปลี่ยนช้าๆ อ่ะโหมดสามเป็น beating แบบกระพริบกระพริบ โหมดสี่เป็น wave เป็นคลื่น โหมดห้าเป็น ripple ripple คือเวลาเรากดมันจะมันจะวับวับ บึบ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  แล้วก็ reaction ก็กดแล้วก็จะมีไฟแต่ว่า keycap ของ MelGeek อันเนี้ยมันจะไม่เป็นแบบแสงรอบนะ มันจะเป็นแบบ แบบทึบ อืม ใช่ แต่ฉันชอบ ส่วนตัวฉัน ฉันชอบแบบทึบมากกว่า เพราะฉันไม่ชอบ อาร์ จี บี <laughs> อันนี้ก็ random เหรอ แบบ โอเค ไฟแบบบึบบับบึบบับแบบ random โอเค คีย์บอร์ด Rapid Trigger นะครับ อุณหภูมิมีผลต่อ ไม่แต่ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดที่สวิตช์เป็น magnetic อุณหภูมิมีผลต่อการทำงานของตัวสวิตช์นะครับ ซึ่งการที่คีย์บอร์ดเปิดไฟตัว แอล อี ดี ตัวไฟก็ทำให้ ตรงสวิตช์ตรงนั้นอะมันมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน อาจจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนในการทำงานของตัวสวิตช์ได้ ดังนั้นปิดไป <laughs> โอเค อันนี้ก็สามารถเลือกสีได้แบบ อืม เลือกสี เลือกส่งเลือกสี ใครแบบใส่ อาร์ จี บี ก็จัดเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ box light นั่นเอง ไฟด้านหลัง ที่แบบโคตรเท่บอกเลย สามารถปรับปรับความสว่าง เฮ้ย แบบกระพริบได้ด้วยเหรอ แบบ beating ถ้าฉันทำให้ speed มันแปดก็คือมันจะกระพริบเร็วขึ้นนะ ฉันต้องปิดไฟ ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวปรับความสว่างนี้มัน อ่า น่าจะพอเห็นอยู่นะว่ามันกระพริบ นี่ โอเค อันนี้ static static ก็ไม่ต้องปรับ speed ได้หรือไม่ก็ อันนี้คือปิด ปิดก็ไม่แย่นะ อีกอย่างคือเหมือนตัวแผงตรงเนี้ยมันจะเป็น คือมันเป็นน่าจะอะคริลิกปะ อะคริลิก น่าจะอะคริลิกมั้ง ไม่น่าใช่กระจก หรือกระจกปะ ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน ตัวเนี้ยมันจะเป็น อะคริลิกตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า ใส แต่ว่าเป็นสีฟ้า สีฟ้าใส โอเค มันเลยจะออก เวลาไฟออกมา มันจะออกเป็นสีแบบฟ้าๆอยู่แล้ว ต่อให้แบบ เป็นไฟสีขาวอะไรเงี้ย แต่เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะ เนี่ยแบบว่า อาร์ จี บี เลย สีดำมันจะเป็นปิดไฟปะ อุ้ย จริงๆมันก็ดูสวยดีนะ สีแดง ให้ดูว่าแบบตั้งสี ตั้งสีไฟ อย่าบอกนะว่าลูกค้าเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราอะลูกค้าเขา เขาไม่ใช่ลูกค้าเรา <laughs> เราเป็นลูกค้าเขาอะดิ อันนี้ <laughs> สวัสดีคุณแมทบอยด้วย เราต่างหากที่เป็นลูกค้าเขาลูกค้าเขา อ่าโอเค ก็ปรับไฟได้ ก็ อาร์ จี บี อ่ะปรับปรับ hue ปรับอะไรปรับ sat ได้ แต่ถ้าฉันจะเปิดก็น่าจะเปิดเป็นไฟสีขาวนะ เพราะว่าตัวกล่องตัวบล็อกมันเป็นแบบสี <laughs> เป็นตัวแบบสีฟ้าๆอยู่แล้ว brightness ก็ อืม มี delay นิดนึงเพราะเป็นเว็บเบราว์เป็นเว็บซอฟต์แวร์ ก็เปิดสักประมาณร้อยหนึ่งแล้วกัน สวยดี เปิดไว้ สวยดี อืม ประมาณนี้ โอเค ขอเปิดไฟกลับมาก่อน ปิดไฟแล้วกล้องมองไม่เห็นตัวตัวฉันเดี๋ยวไม่ track <laughs> อ่ะ แล้วมันมันน่าจะตั้งน่าตั้งแยกปุ่มได้ ถ้าถ้าถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด โอเค ต่อไปมาดู super key กัน ขออนุญาตลด อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของ super key super key มีอะไรบ้าง อ๋อ พวกทำ ดี เค เอส Shortcut Macro Snap Tap คิว อาร์ ที ดี เค เอส คือแบบว่ามันคือเรากดไปเท่าเนี้ย มันจะทำงานอันนึง แล้วกดไปลึกมันจะทำงานอันนึง ก็คือเหมือนแบบกดกดตื้นๆ ให้มันเดิน กดลึกให้มันวิ่ง เหมือน feel แบบว่าอนาล็อกของของจอยสติ๊กกันทุกคน feel นั้นเลย ก็สามารถตั้งได้แต่ฉันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ส่วน shortcut ก็เอามาตั้งพวกนู่นนี่นั่น อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนโหมด replace เปลี่ยนปุ่มได้ key lock บาบาบา ไม่น่าได้ใช้ macro ก็ไม่ได้ใช้ snap tap ซี เอส แบนห้ามใช้แล้ว โอเค แต่ก็ไม่ได้ใช้ คิว อาร์ ที คืออะไรอะ Action off first cancel triggering first button trigger same time ไม่เป็น first emergency stop คล้ายๆกับ มันแค่คล้ายๆปะเหมือนเป็นเป็นอีกขั้นหนึ่งเหรอ by by binding the first second button action lifting first can stop triggering อันนี้ยังไม่ยังไม่ get เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปดูอีกทีหนึ่ง Overwatch วิ่งยิง no snap ใช่แต่ว่ามันจะ Overwatch มันจะโกงตรงที่สมมุติอย่างตัว Tracer หรือตัวใหม่อะตัวใหม่ที่มันบินได้อะมันจะมันจะเคลื่อนที่ไปทางแบบว่าทางซ้ายขวาแบบเร็วมากแบบปกติมันต้องมันจะมีจังหวะที่ตัวมันอยู่แต่เวลาเราเดินเราเดินซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ยอะอันนี้มันจะแบบมันจะแบบว่าแทบจะไร้รอยต่อมันจะ seamless มากขึ้น มาต่อมาในส่วนของ Rapid Trigger กัน เอ้ย ใช่ เราลืมสิ่งนี้ไปได้ไงกัน สิ่งที่เป็นจุดขายของตัว ตัว เอ่อ ตัว ตัว Mate หกแปดหกแปดแปดสี่ Pro เนี่ย นั่นก็คือในส่วนของตัวสวิตช์ ตัวสวิตช์นะครับ ใช้เป็น Magnetic จากทาง ที ซี ซี มันคือ ที ซี ซี Magneto แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อตอนหลังเป็น ที ที ซี เค โอ เอ็ม หรือ King of Magnetic นะ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยแม่งคือแบบตัวท็อป ไม่รู้ว่าตอนนี้มีตัวท็อปตัวอื่นไหม แต่ว่าวันที่ MelGeek Release ออกมาให้แบบว่าเข้ามา Pre-order ตัวนี้คือตัวท็อปของในส่วนของตัว Switch Magnetic แล้ว อ่ะโอเค อ่ะโอเคมาต่อ ก็คือตัวเนี้ยมันจะสามารถเซต อ่ะลองเปิด Rapid Trigger กันดีกว่า Please select key the key first อ่า Rapid Trigger เราจะมาเปิดในส่วน เอ้ยอ่ะ เปิด ดับเบิลยู เอส ดี แล้วก็ถ้าเป็น Apex Player C กับ Space Bar เป็นสิ่งที่ควรเปิด แล้วก็ Valorant Shift Control เปิดก็ดี เพราะว่าเวลาย่อง เวลาย่องหรือเวลาเราแบบว่า peek แบบกดนั่ง peek กับแบบแบบเป็น เป็นหนอน เป็นหนอน what <laughs> กดนั่ง peek อะไรงั้นนะมันจะช่วย โอเค ถ้าเป็น Apex Player ก็เป็น F ด้วยก็ได้ เวลา loot ของ เอฟ อี แบบเป็นปุ่ม Interact เดี๋ยวเราตั้งเป็น default ที่น่าจะใช้ปกติก่อน ปึ๊บ อ้าว เรา แล้วเราก็จะสามารถ สามารถตั้งในส่วนของ sensitivity ได้ว่าจะให้มัน activate ตรงแบบว่ากี่มิลลิเมตร ซึ่งตัวเนี้ยมันตั้งได้ที่ is not recommended less than อ่ะโอเค คือเนี่ยตัวตัว เค โอ เอ็ม อ่ะเขาขายว่าสามารถตั้ง Rapid Trigger ไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรได้ ซึ่งมันค่อนข้างแบบว่าก็กดนิดเดียวแม่ง activate แล้วอะแต่ว่าคือฉันจะไม่สามารถมา test ได้นะ ว่า เอ้ยแม่งกดแม่ง activation point Rapid Trigger มาทำงานเป๊ะเป๊ะแค่ไหน อันนี้จะต้องแนะนำแนะนำไปดูช่องมันจะมีช่องที่เขารีวิวแบบลึกอยู่ที่เขามีไอ้เครื่องที่มันแบบว่าเอาไว้วัดเลยว่าแบบมันกดลงไปกี่มิลลิเมตรอะไรงั้นน่ะอันนั้นน่ะจะเป๊ะกว่าให้ไปลองดูได้นะ ช่องที่ฉันเคยตามก็จะมีของ Pony Review ลองไป search ใน YouTube ได้นะทุกคน ฉันขออธิบายอีกรอบหนึ่ง ฉันสับสนกับ activation point กับ rapid trigger rapid trigger คือเวลาเราปล่อยนิ้วขึ้นมาเงี้ย ปล่อยขึ้นมากี่มิลถึงมันจะหยุดทำงานอ่าแต่ actuation point คือเรากดลงไปกี่มิลถึงมันจะทำงาน โอเค ซึ่งตัวเนี้ยก็ตั้งได้ต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ rapid trigger ได้ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ว่าเขาแนะนำว่า อย่าตั้งต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ เพราะว่าบางทีเราอาจจะกดแล้วมันนี่ โอเค bottom dead zone bottom dead zone เหมือนจะมีคลิปอธิบายของช่อง Pony Review อยู่ ถ้าฉันจำไม่ไม่ผิด ไปสามารถติดตามกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้เบื้องลึกเกี่ยวกับคีย์บอร์ด Magnetic เราลืมทำสิ่งที่สำคัญ เราลืมทำสิ่งที่สำคัญแชท สิ่งนี้สำคัญมาก ฉันว่าทุกคนต้องการ ทุกคนต้องการสิ่งนี้ นั่นก็คือ นั่นก็คือ Sound Test Sound Test ครับผม อันนี้คือเรา เราจะเปิด Snap Tap กัน เราจะตั้งเป็นปุ่ม A กับปุ่ม D อันนี้คือ Snap Tap เปิด เปิด Snap Tap อยู่ แล้วเราจะพาไปเข้าดู Valo คือถ้าเปิด Snap Tap เวลากด A แล้วก็กด D อ่ะมันจะไป D เลย แล้วถ้าเราไม่ปล่อยนี่เห็นไหม ฉัน ฉันกด D อยู่ แล้วฉันกด A D อยู่ A ไปเลย กด A อยู่ กด D แบบ กด D กด A แบบไม่ปล่อย มันจะไป A กด A แบบไม่ปล่อย แล้วกด D มันก็จะไป D แต่ถ้าเราปิด ก็คือกด D D อยู่ กด A ปุ๊บ ตัวจะหยุด แล้วเราไม่ปล่อย กด A อยู่ แล้วกด D ปุ๊บ ตัวจะหยุด เพราะเราไม่ปล่อย A ซึ่งถ้าไม่มี Snap Tap เราต้องทำการ Mastering ในการกด A กด D แล้วก็ปล่อยมือ ในจังหวะที่นี่ ซึ่งใน Valo อ่ะ มันไม่ค่อยมีผลตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครมันหยุดเร็วมาก แต่ในเคาน์เตอร์ ตัวละครมันหยุดช้า มันต้องทำการ counter strafe หัด แล้วก็มันจะมีจังหวะที่โมเมนตัมตัวเรามันนิ่งพอดี ซึ่งมันทำให้กระสุนมันตรง ในเคาน์เตอร์มันมีผลมาก แล้วก็อย่าง อย่าง Valorant เอ้ยไม่ใช่ Valorant อย่าง Overwatch ตัวละครที่พิวๆอ่ะ เอ ดี เอ ดี มันจะพิวมาก เพราะมันจะแบบ มันจะ seamless มากขึ้น มันจะไร้รอยต่อมากขึ้นอะไรเงี้ย น่าจะหมดแล้วกับการ unbox ในส่วนของ MelGeek แปดสิบสี่ Pro เดี๋ยวลองใช้ใช้ดูแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มันช่วยมันเห็นผลนะ แบบว่าเรื่อง peek เรื่องอะไร แต่ว่านั่นแหละสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราซ้อมให้เวลาการซ้อมกับการขนาดเล่นมากแค่ไหน มันจะเห็นผลในจังหวะที่ที่เห็นแบบชัดๆเลยนะ คือตอนที่เราแบบว่าวิ่ง แล้วแบบแล้ว first shot เราไม่แม่นอะนึกออกปะเหมือนแบบว่าเวลาเป้าเรายังไม่ตรงอะแต่ว่าเราเดินแล้วมันหยุดจังหวะที่แบบแทนที่เราเป้ามันตรงพอดีอะไรงั้นน่ะซึ่งจังหวะนั้นมันจะเห็นผลอยู่ ก็ทำ ทำไม warm up ฉันยิงยิงเอายิงเอาวะโอ้ยเอ้ยแต่นั่นแหละมันฉันรู้สึกว่ามันมันมันไวขึ้นนะเวลา เอ ดี อ่ะเออ ฉันลืมทำสิ่งที่ควรทำแชททุกคนอย่าลืมทำตามนะ เวลาคีย์บอร์ด magnetic อ่ะ อย่าลืม calibrate เพราะว่าฉันยังไม่ได้ calibrate แชทฉันแค่ reset และอัปเดตเฟิร์มแวร์แต่ยังไม่ได้ calibrate ซึ่งถ้า cal อาจจะ better กว่านี้ปะ <laughs> อาจจะ better กว่านี้ปะแบบเรื่อง movement เฮ้ยทำไมแชทแชทมันมันจังเลยอะเกมเนี้ย ต้องใช้โคตรมันอะตอนเนี้ยโอ๊ยต้องใช้ในเกมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป calibrate กันหลังจบอันนี้ นี่นี่ calibration นะครับ คือสิ่งที่ควรทำอ่าอันนี้คือ auto calibrate กด auto ไปเลยไม่ต้องใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็จะมีค่าของมัน แล้วก็ save แต่ถ้า manual นะเพราะตอนนี้ปุ่มมัน auto ทุกอันแล้ว โอเค เดี๋ยว manual อ่าเขียวแล้วปล่อยได้ เขียวแล้วปล่อยได้ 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 เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเรา เราไปเล่น ที เอฟ ที กันทุกคน เดี๋ยวฉันขอ save record นี้แป๊บ